ฉันจะตายเนี่ยฉันไม่ฆ่าตัวตายละ หรือได้กลับมาย้อนกลับมาระลึกถึงคุณค่าในชีวิตตัวเองว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาแค่นั้นผมถือว่าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือครับให้กับพี่ใหม่ด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับและกับทุกคนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้พูดคุยนะครับกับทางนะครับผู้อำนวยการ การสร้างและเองครับ นะครับ โอเคฮะขอบคุณมากครับอุ้ยไม่ดับขึ้นมาทันทีเลยฮะทุกคนนะฮะโอเคครับตอนนี้เราได้พูดคุยครับกับผู้อำนวยการการสร้างของป่ามังกรนะครับตอนนี้ผมก็ทุกคนรอคอยนะครับที่จะพูดคุยครับกับทางผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำของเราครับคุณเชิญนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนะครับผู้กำกับของเราครับคุณโบ๊ทนะครับธนนัทนะครับคุณโบ๊ทคุณโป้คุณฝนสนันธฉัตรนะครับคุณแพรวานิชาพัฒน์คุณบาสสุรเดชนะครับคุณเขื่อนภัทรดนัยคุณเซ้งวิชัยและคุณดุลร่มจำปาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงนำของเราด้วยฮะ ด้านหลังกรี๊ดหน่อยเร็ว มันต้องอย่างนี้มันต้องมี บรรยากาศนี้เรียกได้ว่าอบอุ่นจริงๆแยกไม่ออกเลยอันไหนผู้กำกับไหนนักแสดงอยู่นี่นะอยู่นี่ครับก่อนอื่นนะฮะเราต้องพูดคุยนะฮะนี่ได้เลยได้เลยฮะได้เลยฮะนี่นะฮะ ผู้หญิงอยู่แน่นะตัวเล็กอยู่แน่ดีกว่าใช้คำว่าตัวเล็กดีกว่าฮะตัวเล็กอยู่แน่นะฮะส่วนตัวสูงอยู่ข้างหลังนะอุ้ยเราสูงสุดเลยฮะเราสูงสุดเลยฮะนี่ครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวอย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวขออนุญาตครับให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนนะครับว่าในบทรับบทบาทเป็นใครแล้วก็ character เป็นอย่างไรนั่นเองนะครับเริ่มจากผู้กำกับก่อนเลยฮะ
ครับโบ๊ทธนนัทครับ รับบทเป็นผู้กำกับครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับเราด้วย เอาเลยฮะ
ครับผมเซนต์สุภพงศ์นะครับผมรับบทเป็น Helper แตงครับ
ต่อไปฮะส่งไมค์ฮะส่งไมค์นี่ฮะ
ครับดุลร่มจำปาครับรับบทเป็นกันครับ
มา
ค่ะฝน ศนันธฉัตรค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเดียค่ะ
สวัสดีครับ หมวยเขื่อนครับ รับบทเป็นตัวเล็กนะครับ
สวัสดีค่ะแพรวาค่ะ รับบทเป็น Helper New ค่ะ
ครับ สวัสดีครับเซงครับรับบทเป็นมังกรครับ
โอ้
รับบทเป็นมังกรเลยเหรอ
มังกรนะฮะ
สวัสดีครับบาสครับรับบทเป็น Helper Bell ครับ
นี่ นะฮะ ขออนุญาตส่งไมค์กลับมาผู้กำกับนะฮะผมเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายท่านอยากรู้นั่นเองครับคือชื่อเรื่องมีชื่อว่านะฮะอยากตาย อย่าตายครับอยากให้พี่โบ๊ทนะครับพูดถึงนิยามคำว่าอยากตาย อย่าตายนิดนึงฮะทำไมหนังถึงชื่อเรื่องนี้นะครับแล้วช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วอยากตาย อย่าตายเนี่ยมันเกิดขึ้นในเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องคือนางเอกเนี่ยเขามีความอยากตาย ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่เขาเป็น helper ก็คือ เซน
ฮะ
แตงเนี่ยเป็น helper ก็คือมีหน้าที่คือคอยช่วยเหลือคนให้ตายตามอายุขัยของตัวเอง นั่นคือพอเห็นคนคนหนึ่งอยากตาย เขาเลยทำให้คนคนนั้นอยากตาย
อ๋อนี่คือมาของ
อ่า สรุปคร่าวๆครับ
สรุปคร่าวๆใช่ไหมครับแล้วหนังเรื่องนี้ครับอยากถามนักแสดงนิดหนึ่งครับนะฮะ
ครับผม
ท้าทายมีความท้าทายอย่างไรบ้างหรือว่าแตกต่างจากภาพยนตร์หรือว่า ซีรีส์ที่เราเคยเล่นไหมฮะ
จริงๆปกติจะเห็นผมในมุมซีรีส์ละครใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นภาพยนตร์เองมันจะมีช่องของละคร แล้วความแตกต่างกับที่เล่นมาเลยนะครับผมก็คือตัวละครแตงเองนะครับเขาจะมีความเหมือนกับว่า ไม่แสดงอารมณ์ไม่แสดงความรู้สึก ฉะนั้น
อ๋อ
มันรู้สึกอะไรในการที่ take action ทั้งหมดมันแสดงออกไม่ได้ แต่เขาจะแสดงออกต่อเมื่อเจอตัวเดียครับมันเลยเป็นความยากของ background ตัวละครตรงนี้แหละ แล้วก็ในเรื่องราวที่ด้วยความเขาเป็นคือจริงๆเป็นลุงนะครับ อายุแบบ100 กว่าปี
100 กว่าปี
ฉะนั้นมันต้องมีมุมมองที่มีความเก่า มีความแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความยุคโบราณมาผสมกับยุคปัจจุบัน เพราะเขาก็ต้องช่วยเหลือคนในยุคปัจจุบันด้วย
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มครับ
ก็เลยมีการที่ต้อง weight ในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาเองหรือรวมถึงการที่พอเขาไม่ใช่มนุษย์
ครับ
พอไม่ใช่มนุษย์เองมันต้องมีคิดเรื่องราวที่มันไม่ใช่มนุษย์ด้วย
อ๋อประมาณนี้เนาะนะครับแล้วพี่เขื่อนครับพี่เขื่อนนะสัมภาษณ์นิดนึงฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผู้คนที่มาดูครับจะได้อะไรหรือว่าจะได้แนวคิดอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง
ประมาณนั้นครับ
ครับ
อยากตาย อย่าตายฮะ
คือถ้าเกิดเราบอกเลยว่าจะได้อะไรแนวคิดอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเกิดว่ามันก็จะ leading ไปหน่อย leading ที่แปลว่าบังคับให้ผู้ชมต้องได้อะไรเหมือนที่เราต้องการจะให้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูแล้วก็เปิดใจครับแล้วลองตีว่าเอ๊ะภาพยนตร์ที่เราดูเนี่ยความหมายที่เราเข้าใจเราได้คืออะไรครับผมแต่ว่าธีมหลักๆที่เราพูดถึงในเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องความตายหรือว่า death นะครับเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนมุ่งหน้าไปที่บทสุดท้ายในชีวิตบทเดียวกันนั่นคือความตายครับผมแปลว่าเรามีเวลาจำกัดบนโลกไม่เท่ากันครับทุกคนมีเวลาจำกัดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาคิดกันดูว่าอ่ะแล้วความหมายของชีวิตเราคืออะไรและความหมายของแต่ละคนในการมีชีวิตคืออะไรแล้วก็อยากให้ทุกคนมา
ฮะ ครับ
enjoy หนังเรื่องนี้ครับ
ครับผมนะฮะขอบคุณมากจริงๆครับแล้วรวมถึงครับได้ข่าวว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เราใช้สถานที่แห่งนี้นะครับกับมรณานุสติในการถ่ายทำใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวขอให้ทุกคนนะครับแชร์นิดนึงว่าชอบ location ไหนที่สุดนะครับในที่นะฮะมรณานุสติแห่งนี้ครับที่ในการถ่ายทำครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณหมายเล่าให้ฟังว่าจริงๆที่เนี่ยคือไม่ได้เป็นคาเฟ่เนอะฝนส่วนตัวมองว่าเป็นมีความเหมือนคล้าย exhibition เหมือน museum ก็จะมีห้องหลายๆห้องค่ะฝั่งนี้เป็นห้องแบบเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งแบบเฮ้ยเราก็ไม่เคย experience ว่าตอนเกิดเราจะรู้สึกยังไงล่ะ เราจำความไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีห้องที่แบบเหมือนจำลองว่าเอ้ยบรรยากาศมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่
ครับ แปลกใหม่ดีนะอยากให้ทุกคนมานั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับบาสครับเนี่ยครับผมนะคุณนะฮะครับผมอยากให้บาสนะครับฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงครับ
ค่ะ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอยากตายอย่าตายด้วยนะครับ ทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจทำออกมาอย่างดีนะครับ อยากให้ทุกคนมองเห็นว่า ชีวิตของเรามีคุณค่ามากแค่ไหนนะครับ 19 ตุลาคมนี้นะครับ เจอกันทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคครับตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงนำของเราด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากนะครับเวลาที่จำกัดของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปครับขออนุญาตที่เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่บริเวณด้านหน้า backdrop ครับแล้วก็รวมถึงครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนบริเวณด้านหน้า backdrop ด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับในนามของผู้จัดครับ
หรือ ได้ มานี่ปะวะ อ๋อ
พี่โบ๊ทเราตรงกลางเลยเราเป็นผู้กำ
ไม่มันดูไม่เท่ากันน่ะ
เออ
บาสอยู่ตรงนี้ บาสอยู่กับโบ๊ท
กลางหน่อยค่ะยืนระหว่าง
เออ มันต้องอย่างนี้พี่โบ๊ท
ไม่เอาน้องแพรวามาตรงนี้ให้ผู้กำกับอยู่กลาง
นี่ เออพุ่มกับ
โอเคเดินหน้ามาเลยหน่อยค่ะพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเดินหน้ามาหน่อย
พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
พี่เป็นผู้กำกับ
แล้วผมเป็นอะไรในชัตเตอร์
พี่บาสยืนหลังพี่ฝนได้ไหม
บาส
มายืนนี่ ได้ครับ ผมยืนอยู่นี้ดีกว่า
นี่พระเอก
เอาแล้วคุณไม่อยู่กับคุณดุลเหรอ
เป็นไรไม่เป็นไร
แยกๆกันบ้าง
ครับ
ครับครับ
อ่ะพี่โบ๊ทค่ะหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเนื้อเรื่องอยากให้เล่าเนื้อเรื่องให้ฟังหน่อย
ครับ เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของ นางเอกที่อยากตายอะครับ
ค่ะ
มีภาวะซึมเศร้ามีปัญหาของครอบครัวมีปัญหาของเรื่องคู่รักและอยากตายจนเขาได้คิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้วได้วิญญาณได้ถูกมาทำโทษที่ร้านมรณาคาเฟ่ที่นี่ โดยมีเซนส์ที่เป็น helper คอยดูแล
ค่ะ
แล้วทำให้เขาฉุกคิดแล้วได้สติว่าจริงๆแล้วเขาควรรักตัวเองมากกว่านี้
อ่า อันนี้ส่วนของสนันบ้างทำไมถึงอยากตายคะในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องเนี่ยปัญหาชีวิตรุมเร้าค่ะ ไม่ว่าจะครอบครัวการงานการเงินความรัก
อ๋อ อุ้ยปัญหาเธอเยอะเหลือเกิน
ปัญหาเยอะแล้วก็ประกอบว่า
ซื้อประกันไหมคะ
<laughs> ขายไหมคะ โอเค ไม่คือ <laughs> คือจริงๆตัวเดียเนี่ยเป็นมีปัญหาภาวะซึมเศร้าด้วย
ค่ะ
ซึ่งแบบตัวเขาก็เลยเหมือนจะดิ่งกว่าปกติค่ะ
เออ
ทำให้เหมือนแบบการที่เรามีภาวะซึมเศร้าอ่ะมันปัญหาต่างๆมันรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในหลุมดำมันออกมาไม่ได้ทำให้เขาอ่ะคิดสั้นฆ่าตัวตาย แต่ว่ามันไม่ตายสิคะ
อ่า
มันมาอยู่โลกระหว่างความตายก็เลยได้มาเจอ
อ่า
helper ที่ใส่
อ่า
เสื้อโค้ทเหล่านี้ค่ะ
อ๋อก็คือทั้งหมดนี้คือ helper หมดเลยที่จะช่วยเราคนเดียว
ไหนใครมีปัญหาเป็นเพื่อนเราอีก
จะ
นี่ไง
มีผู้ช่วยครับนี่จะเป็นผู้ช่วย helper
เป็นผู้ช่วยเออแต่ตัวต้นเรื่องคือเรา
นี่ ครับ
เราเป็นผู้ประสบภัย
เรา
แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือตรงนี้
ตัวต้นเรื่องมาอ่ะแล้วตัวต้นเรื่องในการช่วยเขาอ่ะคุณเซนกับแพรวาเออเราต้องช่วยเหลือเขายังไงบ้าง
ตัวต้นเรื่อง
ค่ะ
คุณดีกว่าคุณดีกว่า
ก็
ความเป็น helper นี่มันยังไงคะคุณ
ครับ คือหน้าที่หลักๆครับคือ helper จริงๆมันสองข้อแหละครับข้อหลักข้อแรกเลยก็คือนอกคาเฟ่ก่อนนอกคาเฟ่คือเราก็จะพยายามแบบใครที่จะฆ่าตัวตายเราพยายามจะไปช่วยเขาให้เขาไม่ฆ่าตัวตายไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือคิดได้ว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองในขณะเดียวกันครับเวลาเราอยู่ในคาเฟ่เองเราก็จะมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือว่าทำให้วิญญาณที่เคยฆ่าตัวตายมาเนี่ยอย่างตัวเดียเองอย่างตัวละครต่างๆเองที่เขาฆ่าตัวตายมาก่อนเราก็จะคอยทำให้เขาตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจริงๆคุณมีคุณค่าในตัวเองนะใน
อืม
ค่ะ
การที่คุณฆ่าตัวตายเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีใครเห็นค่าคุณนะ
อ๋อ
ข้อแรกเลยคนที่ควรจะเห็นค่าก่อนก็คือตัวของคุณเองประมาณนั้นครับก็จะสอนให้ตระหนักรู้เรื่องคุณค่าของตัวเองครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แพรวาล่ะคะมีส่วนช่วยไงบ้างเป็น helper
จริงๆหน้าที่เหมือนเซนเลยค่ะค่อนข้างจะเป็นคู่แข่ง ทางหน้าที่การงานกันนิดนึง
อ๋
ใช่
เพราะเป็น helper เหมือนกัน
อฉันต้องได้รางวัลจีบอสอย่างนี้
ใช่
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
มีการแย่งมงนิดหน่อยนะ
แย่งมงนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็คือมีหน้าที่ในการช่วยมนุษย์แหละค่ะก็
ใช่ยังงง
ค่ะ
คือใครที่ยังไม่ถึงอายุขัยที่จะตายเราก็จะพยายามช่วยให้เขาไม่ตาย
เอออ่ะอีกสามคนคุณเขื่อนคุณเล่นเป็นอะไร
ใช่
ครับ
คะในเรื่อง
ก็เป็นหนึ่งใน helper ครับ แต่ว่าก็เป็นลูกน้องของบอสบอสอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ อ่
ครับ
ก็คอยรองรับอารมณ์
า อ่า
ก็คอยรองรับอารมณ์บอสแล้วก็คอย support กับดวงวิญญาณที่แวะเข้ามาครับ
เออเออเออก็คือจะเป็นทีม
ใช่ครับเราเป็นแบบทำงานกันเป็นทีมครับ
เออ เนาะอ่ะส่วนคุณดุลเป็นอยู่ตรงไหนคะ
เมื่อกี้พี่ฝนก็บอกเขาเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหมผมก็เป็นภัยพิบัติแล้วกัน
อ๋อนี่คือเธอตุยไปแล้วเหรอในเรื่อง
เขาเป็น ก่อนตอนแรกยังไม่ตุยฮะแต่ว่าเป็นคนที่แบบทำให้เขาประสบภัยแล้วกัน
อ๋อก็คือเป็น
มีซีนเล็กๆทะเลาะกันกรุบกริบยังไงเอ่ย
อ่านี่ตัวต้นเรื่อง
หรือเปล่านะ
อันนี้ได้เป็นตัวต้นเรื่อง
อันนี้อาจจะของจริง
แล้วสุดท้ายก็ประสบภัยเอง
อ๋อแล้วก็ประสบภัยเอง
ไปลุ้นดีกว่าว่าใครเป็นตัวต้นเรื่องในเรื่องครับ
เออ อ่ะคุณบาสล่ะคะคุณบาสเป็นใคร
ครับมาคุมความประพฤติครับ
คุมใครคะ
นู่นฮะเป็น
คุมนี้อ่า
ใช่ฮะเป็น helper เหมือนกันครับผมแล้วก็เนี่ยแหละมีตัวต้นเรื่องมันก็ต้องมี
อ่า
helper คอยดูแลเนาะ
เออเออ
อืม
อ่ะอ่ะพี่บอยคะเขาจะสอนอะไรบ้างจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ครับ จริงๆมันคือการรักตัวเองแหละครับ จุดประสงค์แรกเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าการที่เรามีภาพยนตร์เรื่องนี้ที่บอกว่ามันเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคนเป็นกับคนตายเนี่ยที่บอกว่าคนฆ่าตัวตายทำไมต้องมาอยู่ที่นี่เพราะ
อืม
ปกติเราจะโดนสอนว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปหนักแล้วต้องไปเวียนว่ายฆ่าตัวตายซ้ำๆหนังเรื่องนี้เลยฉีกกฎนั้นออกไปบอกว่าการฆ่าตัวตาย
อืม
สุดท้ายแล้วมารับโทษที่นี่เพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคุณควรรักชีวิตของตัวเองมากกว่า
อืมอืม
เพราะบางทีคนเราฆ่าตัวตายไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องแบบเลวหรือผิดอะไรมากบางทีเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
แล้วเราก็ไปโทษเขาว่านี่คือบาปหนาจริงๆแล้วอ่ะเขาแค่มารักตัวเองแค่นั้นแหละครับเขาก็จะไปต่อตามเวียนว่ายตายเกิดตามวัฏสงสารของตัวเองได้
อืม
นั่นคือจุดประสงค์ที่เรานำเสนอเรื่องนี้มา
อืม ค่ะ
คนหล่อพี่
เออ
ใช่ไหม
ในส่วนของคุณสนันค่ะฝากเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
ค่ะ จริง ๆ คือที่ฟังมาอาจจะดูเครียดนะคะ แต่ว่ามันมีหลายซีนทั้งแอคชั่นแฟนตาซี ทั้ง part ความรักก็มีเข้ามาอ่ะความรักและ
เออ
แต่ว่าคู่ไหนยังไงสมหวังไหม ก็เดี๋ยวไปเชียร์กันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เออ
19 ตุลานี้ค่ะรับรองว่าแบบไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเครียดไม่อยากไปดู
ค่ะ
คือมันมีหลายรสดูง่ายค่ะ ย่อยง่ายค่ะฝากด้วยค่ะ
เนาะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Insert
ครับ
กล้องไหนบอกนะครับ
หรือเรามองซ้ายไปขวากล้องซ้ายค่ะ
กล้องซ้าย
เลิศมากเลิศมาก
ครับ
ครับ อันไหนก่อนดี เขียวเขียวเขียว
เลิศมาก number one ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แพรวาเข้ารอบนะคะแพรวาชิงมง
รับไปค่ะ
สนันรอก่อนนะสนัน
ได้ค่ะ
สนันสนัน